กระหม่อมว่าจะแวะไปที่สโมสรสักหน่อย ฝ่าพระบาททรงเสด็จไปด้วยกันหรือไม่พะยะค่ะ
สโมสร
พะยะค่ะ ก็เป็นที่สังสรรค์ของผู้ข้าราชการพ่อค้าเจ้าของกิจการทำให้เราได้พบปะผู้คนมากมายพอที่สโมสรเนี่ยสมาชิกส่วนใหญ่เป็นคนไทยและก็เป็นข้าราชการก็ทำให้เรากว้างขวางมากยิ่งขึ้น <laughs> ทำให้เราเป็นที่ยอมรับกันมากขึ้นด้วยนะขอรับ
เป็นสมาชิกสโมสรคงต้องเสียค่าสมาชิกกระมัง
เสียขอรับ เผอิญว่ากระหม่อมยังโสดไม่ต้องเลี้ยงดูใครๆกระหม่อมก็หวังความเจริญก้าวหน้าก็ต้องหาสมัครพรรคพวกไว้มากๆเสียก่อนนะขอรับ เออฝ่าพระบาทไม่ทรงไปด้วยกันหรือพระเจ้าค่ะ ที่สโมสรนี้นะเขาให้พาแขกเข้าไปได้โดยไม่ต้องเป็นสมาชิกได้คราวละตั้งสามคนทีเดียวนะ
ขอบใจมากเสริม แต่คงไม่หรอก จะต้องกลับบ้านไปดูแลลุงก่อน
ไหนบอกจะไปเที่ยวกับเพื่อนยังไงล่ะลูก
แม่
มัวตกตะลึงอะไรอยู่หรือทวิน
ไม่มีอะไรหรอกจ้าฉันเห็นว่ามีคนเดินผ่านมาน่ะคิดว่าเขาจะมาซื้อของแต่ก็กลับไม่ได้ซื้อ
คนอะไรของแกหรือ ที่ต้องเหลียวมองจนขนาดเนี้ย
อืมท่าทางเขาดูดีจังแม่
ไม่หลุกหลีก
ฉันน่ะไม่เคยเห็นในผู้ชายคนไหนมาก่อนเลยอ่ะ
เพียงแค่เห็นเดินผ่านเท่านี้นะเป็นเอามากแล้วแกเนี่ย
ไม่ใช่แค่เดินผ่านนะจ๊ะแม่เขาว่ามายืนอยู่หน้าร้านเราตั้งนานแต่ฉันก็ไม่เห็นเขามาก่อนเลยเขาแต่งตัวดูเหมือนเป็นข้าราชการนะจ๊ะ ฉันน่าจะคอยดูว่าเขาอ่ะจะเดินผ่านร้านเราอีกไหม
นั่นจะไปไหนกันหรือ
ตายแล้วกระหม่อมลืมเสียสนิทที่ได้ทูลฝ่าพระบาท พวกเราไปกันก่อน
มีเรื่องอะไรสำคัญหรือเสริม
วันนี้วันสิ้นเดือนอย่างไรเล่าฝ่าพระบาท บ่ายนี้เงินเดือนออกพวกกระหม่อมจะไปรับเงินเดือนที่กองคลังของกรมกัน เชิญเสด็จฝ่าพระบาทด้วยเถิดพะยะค่ะ ทรงทำงานมาครบเดือนแล้ว
ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปด้วยคนนะเสริม
พะยะค่ะ
ขอซื้อน้ำหวานสักแก้วเถอะครับ
ได้ค่ะ ทำงานอยู่ที่ไหนหรือคะ เห็นเดินผ่านมาทางนี้ทุกวันเลย
ทำงานที่กระทรวง
แล้วบ้านคุณล่ะคะ อยู่ที่ไหน
อยู่แถวถนนหน้าศาลเจ้าพ่อเสือ
แปลกจริง บ้านคุณก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้เอง แต่ดูไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลยนะคะ
ผมเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้และเพิ่งมาทำงานที่กระทรวง เลยต้องเดินผ่านทางนี้ทุกวัน
แล้วคุณชื่ออะไรล่ะคะ
ผมชื่อ เล็ก และคุณล่ะครับ
ฉันชื่อถวิลค่ะ
คุณหญิง คุณอยู่กับใครนั่นล่ะลูก
เล็กกับแม่ทำงานอยู่ที่กระทรวงอ่ะ
เป็นข้าราชการนี่เองถึงดูสุภาพอ่อนโยนขยันทำงานเข้านะพ่อคุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโต เข้ามานั่งก่อนไหมพ่อคุณ
วันนี้ผมจะต้องรีบกลับ ว่าจะไปช่วยทำกับข้าว เอาเงินเดือนไปให้ลุงที่แกเลี้ยงดูผมมา
ดีนะคุณ รู้จักบุญคุณคนอย่างนี้จะมีแต่ความเจริญ
วันนี้ผมขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จ้ะแล้วแวะมาใหม่นะ
ผมไปก่อนนะครับทวิน พรุ่งนี้พบกัน
ค่ะเล็ก
เย็นนี้ใครมาหรือทวิน
ใครมาเหรอจ๊ะ
อ้าวก็พ่อถามแกเห็นว่าคุยกับแม่เรื่องใครตอนที่ล้างจานอยู่
อืม เรื่องคุณเล็กนะจ๊ะ
คุณเล็กนี่เป็นใครเหรอ
คุณเล็กเขาเป็นข้าราชการทำงานอยู่ที่กระทรวง เขาเดินผ่านหน้าร้านเราทุกวัน เมื่อวานเขามาซื้อของนะจ๊ะ ฉันก็เลยได้คุยกับเขาน่ะ
หนุ่มคนเนี้ยท่าทางเรียบร้อยไม่หลุกหลิก
ดูสุภาพมากๆด้วยนะจ๊ะพ่อ
งั้นเหรอน่าเสียดายจริงๆที่ไม่ได้เจอหายากได้เดี๋ยวนี้ มีแต่พวกขี้เหล้าเมายาชอบเกาะแก่ผู้หญิง อย่างเนี้ยหาได้ทั่วไปทีเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นวันหลังคุณเล็กอะไรคนเนี้ยแวะผ่านมาแล้วก็แกชวนเข้ามากินน้ำชากับพ่อหน่อยเถิด
ทำไมล่ะจ๊ะ
<laughs> พ่ออยากเห็นสุภาพบุรุษนะสิว่าหน้าตาท่าทางเป็นยังไง
ได้จ้ะ ถ้าพ่ออยากเห็นคุณเล็กเขาน่ะ ฉันจะชวนมาให้เจอพ่อสักวันหนึ่ง
พ่อพ่อ พ่อไม่สนใจเทือกเถาเหล่ากอของเขาหรอกหรือ
ไม่ต้องไปถามหรอกเทือกเถาเรากอไม่ได้มีความหมายอะไร คนเราถ้าจะคบกันน่ะอยู่ที่เนื้อแท้ของคนคนนั้น ถ้ารู้จักตัวได้เห็นเนื้อแท้แล้วเรื่องเทือกเถาเหล่ากอมันไม่ได้มีความหมายและนักหนาเราไม่พาด
ลุงบุญสมกลับมาพอดีเวลาทีเดียว กินข้าวกันลุง
นี่ ท่านทำกับข้าวหรือ
จ้ะ ฉันเห็นว่าลุงคงจะกลับค่ำเลยทำไว้ให้
โธ่ท่าน กระหม่อมเคยทูลไว้แล้วว่าจะทำ ฝ่าบาทจะให้กระหม่อมมีตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิตหรือ
ลุง ลุงจะทำให้ฉันได้บุญต่างหากล่ะ ลุงเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็กจนโต เวลานี้ฉันได้งานทำมีเงินเดือนแล้ว ก็ขอให้ฉันได้ตอบแทนลุงบ้าง วันนี้ฉันได้รับเงินเดือนเป็นเดือนแรก ฉันก็ขอเอามาให้ลุงบุญสม เพราะว่าฉันไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้ว มีแต่ลุงบุญสมเพียงคนเดียวเท่านั้น
ท่าน อย่าตรัสอย่างนั้น ท่านชายเล็กมีพระบิดาเพียงองค์เดียว มีหม่อมแม่เพียงคนเดียว กระหม่อมเคยกราบทูลหลายครั้งหลายหนแล้วว่า กระหม่อมทำตามที่ได้สัญญาไว้กับหม่อมแม่ของท่านเท่านั้น อย่าได้ทรงคิดถึงเรื่องบุญคุณอะไรเลย
ลุงบุญสม เราอย่ามาเถียงกันเรื่องนี้เลย ลุงบุญสมจะไม่ยอมให้ฉันได้ภูมิใจ ที่ได้หาเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเชียวหรือ จะให้ฉันอยู่กินแรงของลุงต่อไปได้อย่างไร ฉันเห็นแม่เจ็บป่วยและตายโดยที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้มาคนหนึ่งแล้ว อย่าให้ตราบาปนั้นมันติดตัวฉันไปชั่วชีวิตเลยนะลุง เอาอย่างนี้ดีกว่าลุง เอ่อให้ฉันได้ช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านค่ากับข้าวเล็กน้อยสักเดือนละสิบบาทนะลุง
พะยะค่ะ เสวยเถิดฝ่าบาท แกงเย็นหมดละ
สวัสดีตอนเช้าจ้ะทวิน
อ้าว สวัสดีค่ะคุณเล็ก แหม มาตรงเวลาเชียวนะคะ
อย่างนั้นเหรอ ไม่ได้สังเกตเลย คอยแต่ระวังให้ออกบ้านก่อนเจ็ดโมงเช้าเท่านั้น
งั้นก็รีบไปเสร็จเถอะค่ะ เดี๋ยวจะสาย
แล้วเย็นนี้พบกันนะทวิน
ค่ะ คุณเล็กคะ
มีอะไรหรือทวิน
เย็นนี้ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
จ้ะ ฉันจะรีบมาทันทีที่เลิกงานเลย
หนังสือของฉันพิมพ์เสร็จหรือยัง เร่งหน่อยนะ
อ๋อ
ฉันต้องส่งวันนี้
อ๋อค่ะ นี่พี่เสริมหนังสือของฉันน่ะจะเสร็จทันหรือเปล่าก็เสมียนน่ะนั่งยิ้มอยู่อย่างนี้อ่ะ
รีบใช้ไหมล่ะ ถ้ารีบใช้เข้าไปทูลท่านเองเลย
แหมจะให้ฉันน่ะเข้าไปทูลท่านได้ยังไงประดักประเดิดชอบกล
ท่านชายเล็กพะยะค่ะ ท่านชายเล็กพะยะค่ะ
โอ้เสริม มีอะไรหรือ
คือว่าหนังสือเนี่ย ท่านหัวหน้าต้องการให้เสร็จภายในวันนี้ และเวลานี้จะเข้าบ่ายสามโมงแล้ว ไม่ทราบว่าฝ่าพระบาทจะส่งงานนี้เสร็จเวลาไหนพะยะค่ะ
อ๋ออย่างนั้นหรือ นี่จะบ่ายสามแล้วหรือ อีกชั่วโมงครึ่งก็เลิกงานแล้วนะสิ
พะยะค่ะ แต่หนังสือนี่หัวหน้าจะส่งเข้ากรมภายในวันนี้ คือว่าเมื่อไหร่ฝ่าพระบาทจะทรงพิมพ์ดีดหนังสือนี้สักที เวลานี้ทุกคนคอยหนังสือนี้อยู่นะพะยะค่ะ
หนังสือที่ร่างมานี่ใช่ไหม
พะยะค่ะ ที่เลขาถวายให้ท่านเมื่อก่อนเที่ยง
เจอแล้วเดี๋ยวพิมพ์ให้
พะยะค่ะ
พี่เสริม
ฝ่าพระบาท ฝ่าพระบาท หนังสือพะยะค่ะ หนังสือ
สวัสดีจ้ะทวิน
วันนี้แม่ทำกับข้าวไว้ตั้งหลายอย่าง
ทวินช่วยแม่ทำกับข้าวบ้างหรือเปล่า
อืม ไม่หรอกจ้ะ แม่ชอบทำคนเดียวไม่ชอบให้ใครไปวุ่นวายแกว่าเข้าไปวุ่นวายนักน่ะแกงจะไม่อร่อยนะจ๊ะ
อย่างนั้นแม่ของทวินจะต้องเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากๆใช่ไหม
ใช่จ้ะแต่ พี่เล็กต้องลองชิมดูก่อนนะจ๊ะแล้วพี่เล็กค่อยบอกทวินว่ากับข้าวแม่น่ะอร่อยแค่ไหน
ตกลง วันนี้พี่จะกินข้าวฝีมือแม่ของทวิน
มาทางนี้เลยจ้ะ
ทวิน พาพี่ไปหาพ่อของทวินเถอะจ้ะ
มาเถอะจ้ะ
ชาร้อนกินกับขนมรองท้องไปก่อนนะพ่อเล็ก เห็นท่าว่ากว่าจะได้กินข้าวคงจะมืดนั่นแหละ ทำกับข้าวเสียหลายอย่าง
โอ้ยก็ใครเป็นคนบอกล่ะว่าอยากกินนั่นอยากกินนี่นี่พ่อเล็กตลอดนะนะก็สั่งให้ทำกับข้าวแต่ที่ตัวเองอยากจะกินทีนี้ทางทวินนะมันก็เลยต้องเดาว่าพ่อเล็กชอบกินอะไรบ้างก็เลยต้องทำหลายอย่างนี่ไง
ฉันกินได้ทุกอย่างแล้วจ้ะนภา
ก็อยากให้คุณเล็กได้ลองชิม แล้วบอกแม่ไว้ไง ว่าชอบกินอะไรมากที่สุด คราวหน้ามาแกจะได้ทำให้กินบ่อยๆ
โอ้ย จะรบกวนนภาดมากไปหรือเปล่า
ไม่รบกวนอะไรหรอก พ่อเล็กอย่าคิดมากไปนะลายนี้เขาชอบเข้าครัวทำกับข้าว แล้วมีคนชมว่าอร่อยแล้วเราก็มีความสุข นี่มาได้บ่อยๆเลยนะ วันไหนลุงเขาไม่อยู่บ้านพ่อเล็กก็แวะมากินข้าวเสียที่นี่ ยายผาแกทำกับข้าวเยอะอยู่แล้ว ได้มากินด้วยกันก็ได้ไม่เห็นหน้า ได้มาคุยกันไม่เหงาดี
อืม นี่พ่อเล็ก ของว่างอ่ะกินแค่พอหายหิวพอนะอย่ากินจนอิ่มเกินล่ะถ้ากินข้าวน้อยกว่าสองจานแล้วก็เป็นได้เคืองกัน
โอ้ย มีอย่างนี้ได้หรือ ตกลงจ้ะนภาดฉันสัญญาว่าจะกินข้าวเย็นวันนี้สองจานขึ้นไป
สัญญาแล้วนะอย่าให้เสียสัญญาล่ะเดี๋ยวน้าจะคอยดูทวิน เองเป็นพยานให้แม่ด้วยนะ
จ้า